วันนี้ครูแพงจะพาทุกท่านทำขนมฝักบัว ขนมฝักบัวทำมาจากแป้งข้าวเหนียว ตราช้างสามเศียร และแป้งข้าวเจ้า ตราช้างสามเศียรครับ แป้งตราช้างสามเศียรเป็นแป้งที่มีคุณภาพทำมาจากข้าวเหนียวด้วยระบบโม่น้ำ และที่สำคัญกลูเตนฟรีก็คือไม่มีกลูเตนนะครับ ผู้ที่แพ้กลูเตนก็สามารถรับประทานได้ แป้งหนึ่งถุงนี่หนักอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลกรัม ซึ่งแป้งตราช้างสามเศียรจะให้คุณสมบัติที่มีความเหนียวนุ่ม เหมาะแก่การนำมาทำขนมมากๆ แป้งอีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือแป้งข้าวเจ้านะครับ แป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียรก็ผลิตด้วยวิธีการโม่น้ำเช่นกัน และที่สำคัญไม่มีกลูเตนครับ เพราะปัจจุบันนี้คนแพ้กลูเตนกันมากนะครับ การที่ทำขนมมาจากแป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียว ซึ่งเป็นแป้งข้าวไทย ก็มั่นใจได้เลยว่า เวลารับประทานเข้าไป คนที่แพ้กลูเตนก็ไม่มีปัญหาครับ แป้งหนึ่งถุงก็หนักหนึ่งกิโลกรัมเช่นกัน วันนี้เราจะใช้แป้งทั้งหมดสองชนิด เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาลงมือทำกันเลย ในการทำขนมฝักบัวนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือแป้ง ซึ่งแป้งที่ใช้นี้จะต้องเป็นแป้งที่มีคุณภาพดี แป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียรใช้ระบบผลิตแบบโม่น้ำ เป็นผลิตภัณฑ์จากแป้งข้าวไทย อีกตัวหนึ่งที่ใช้ครับ แป้งข้าวเหนียว เป็นการผลิตแบบโม่น้ำเช่นกัน แป้งตราช้างสามเศียรผลิตจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ทั้งแป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียว เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ อันดับแรก ครูแพงจะทำการตวงนะครับ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่หนึ่งถ้วยตวง และแป้งข้าวเหนียวที่หนึ่งถ้วยตวงเช่นกันครับ ก่อนอื่นก็ตักถุงเลยนะครับ มาดูความละเอียดของเนื้อแป้งกัน แป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเศียรนะครับ มีเนื้อที่นุ่ม ฟู ละเอียด เวลาที่ผสมกับวัตถุดิบนี้ก็จะผสมได้ง่ายมากๆ แป้งข้าวเหนียวก็เช่นกันครับ จะทำขนมไทยให้อร่อย ที่สำคัญคือการเลือกใช้วัตถุดิบ ซึ่งแป้งข้าวเหนียวตราช้างสามเศียร เนื้อก็เนียน ละเอียด รับรองเลยว่าเวลานำมาทำขนมเนี่ยจะผสมออกมาได้เนียนมากๆ ครูแพรจะทำการตวงนะครับ ที่หนึ่งถ้วยตวง ให้เราใช้ถ้วยตวงแบบนี้นะครับ น้ำหนักหนึ่งถ้วยตวงเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แต่ถ้าหากว่าเป็นแป้ง น้ำหนักของแป้งจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แต่ก็ไม่ต้องกังวลครับ ทำขนมไทยเราใช้กะเอาได้ จะใช้ถ้วยลักษณะแบบนี้ หรือใช้ถ้วยที่เรารับประทานอาหารก็ได้นะครับ เราก็ตักลงไปเลยครับ ในการตวงนะครับ ทุกครั้งจะได้เท่ากัน ผมก็จะมีเครื่องมือเอาไว้ปาดขอบถ้วยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำขนม เราก็จะได้ตวงแม่นยำเหมือนกันทุกครั้งครับ แป้งข้าวเจ้าตวงขึ้นมาหนึ่งถ้วยตวง ลักษณะแบบนี้ก็เทลงไปในอ่างผสมได้เลยครับ อ่างผสมที่ใช้นะครับ เป็นอ่างแก้ว จะใช้เป็นชามสแตนเลสก็ได้ไม่มีปัญหาครับ นี่นะครับ เวลาที่เราปาดเราก็ต้องปาดเรียบแบบนี้นะครับ เรามาตวงแป้งข้าวเหนียวกันครับ แป้งข้าวเหนียวก็ใช้อยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงเหมือนกัน ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วย และแป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วย เพียงแค่นี้เองครับ วัตถุดิบแป้งที่ใช้ทำขนมฝักบัว แป้งข้าวเจ้าจะให้ความกรอบเวลาที่เราทอดในตัวขอบของขนมฝักบัว ส่วนแป้งข้าวเหนียวก็จะให้ความนุ่มหนึบตรงส่วนกลาง ตวงแป้งทั้งสองอย่างพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมถัดมา ต่อมาก็คือส่วนผสมที่เป็นของหวานนั่นเอง ส่วนนี้นะครับก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว จำง่ายๆครับ หนึ่งถ้วยตวง ถ้าหากว่าใครอยากใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดก็ใช้ได้นะครับ แต่ขนมฝักบัวให้แนะนำเลย ใช้น้ำตาลทรายขาวจะกรอบแข็งอยู่ทนได้นานกว่าครับ น้ำตาลทรายเป็นของแห้งก็ผสมลงไปได้เลยครับ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วย แป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วย น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย แล้วก็เกลือครับ เกลือเราใช้แค่หนึ่งช้อนชาก็พอ ระวังเค็มไปนะครับ เวลาผสม เกลือที่ใช้ใช้เป็นเกลือปรุงอาหารธรรมดาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นผลึกใหญ่ ไม่ต้องเป็นเกลืออื่นๆ เราใช้เกลือธรรมดานี่เลยครับ ผสมส่วนผสมของแห้งเข้าด้วยกันแบบนี้ จากนั้นเราก็มาถึงส่วนที่เป็นสีสันครับ วันนี้ครูแพงใช้เป็นน้ำใบเตยนะครับ เราก็นำน้ำใบเตยเนี่ยทำแบบข้นๆนะครับ ใช้น้ำใบเตยเนี่ยอยู่ที่เศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง ก่อนที่เราจะผสมก็คนสักหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีใบเตยจะนอนก้น เราก็เทลงไปได้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับ ยังไม่ต้องคนผสมก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราคนผสม เราจะต้องคนแล้วเราก็ต้องนวดให้เขาเข้ากันครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ ที่เป็นรสชาติแบบไทยๆ หวาน หอม มันอร่อย ก็คือกะทิครับ กะทิที่ใช้นะครับ ใช้อยู่ที่สามส่วนสี่ถ้วยตวง กะทิที่ใช้ใช้เป็นหัวกะทิก็ได้ หรือจะใช้เป็นหัวและหางรวมกันก็ได้ครับ ก็มีความอร่อยไม่แพ้กัน ถ้าหากว่าใช้เป็นหัวกะทิ มันก็จะมีความมันมาก แต่ก็อาจจะไม่ได้กรอบแข็งกรอบนานนะครับ เราก็เทกะทิลงไปผสมได้เลยครับ วัตถุดิบในการทำขนมฝักบัว มีแค่นี้เองครับ ไม่ยากเลย จากนั้นเราก็ทำการคนส่วนผสมเข้าด้วยกันครับ ครูแพงใช้เป็นตะกร้อมือนะครับ เราก็คนผสม ตอนแรกนะครับ คนให้แป้งเนี่ยละลายก่อน แล้วก็น้ำตาล จากนั้นก็ออกแรงเลยครับ ถ้าหากว่าใครไม่มีตะกร้อมือใช้เป็นช้อนคนก็ได้ หรือว่าจะใช้มือใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็ขยำนวดนวดให้วัตถุดิบทุกอย่างละลายเข้าด้วยกัน ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนะครับ คนผสมจนส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็พักทิ้งไว้อย่างน้อยๆครึ่งชั่วโมงครับ แล้วเราก็มาเตรียมกระทะกันครับ จะอธิบายให้ฟังนะครับ กระทะที่ใช้ในการทอดขนมฝักบัวเนี่ยจะใช้ขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็ไม่มีปัญหาครับ สำคัญเลยอยู่ที่ว่าน้ำมันเนี่ยจะต้องท่วมตัวขนม เวลาที่เราใช้นะครับ เราควรจะใช้กระทะที่มีลักษณะก้นโค้ง เพราะว่าจะทำให้ตัวขนมเนี่ยนูนกลมสวย มีลักษณะเหมือนกับฝักบัวครับ ในการทอดนะครับ ง่ายมากๆ มือใหม่ก็ทำได้ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัด ให้มีลายขึ้นแบบนี้ แล้วก็เทแป้งลงไปได้เลยครับ แป้งจะค่อยๆสุกจากขอบนะครับ ไล่เข้ามา ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ตรงขอบนะครับ ก็จะออกมามีรูปร่างหยักๆแบบนี้เหมือนฝักบัว และแป้งก็จะลอยขึ้นมา มือใหม่ก็ทำได้ง่ายๆมากๆเลยครับ ทอดครั้งแรกก็ทำได้เลยแบบนี้เลยครับ นูนสวยออกมา มีลักษณะโค้งตรงกลาง เหมือนกับฝักบัวน่ารักมากๆ เคล็ดลับนะครับ เวลาทอดเนี่ย น้ำมันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา หรือถ้าหากว่าไม่มีที่วัดนะครับ ไปโบสถ์ก็ได้ครับ พูดเล่นนะครับ ไม่มีที่วัดก็สังเกตเอาครับ น้ำมันที่ร้อนได้ที่แล้วมันจะมีลายขึ้นมาครับ เราก็ค่อยๆทอดไปนะครับ ให้ตรงขอบออกเป็นสีเหลืองทอง ลักษณะแบบนี้ครับ ตรงกลางถ้ากลัวไม่สุกก็วักน้ำมันใส่เข้าไปนิดหน่อย แต่อย่าไปโดนตรงกลางนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยทรงตรงกลางเขาจะไม่นูนออกมาครับ เมื่อทอดออกมาได้เรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาวางพักสะเด็ดน้ำมันไว้ จะทอดให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ น้ำมันร้อนจัดได้ที่แล้ว จากนั้นเราก็หยอดลงไปตรงกลางของกระทะแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆครับ น้ำมันเมื่อร้อนได้ที่เนี่ย ก็จะทำให้ตัวขนมลอยขึ้นมา เหมือนใบบัวที่ลอยพ้นเหนือน้ำแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านครับ นี่ครับ ตรงกลางของขนมก็จะโดนแรงดันของน้ำมันอัดขึ้นมาให้มีลักษณะนูนขึ้นมาตรงกลาง ตรงขอบขนมก็จะแบนครับ เพราะว่ามันเป็นรอยตอนที่เขาแผ่ลงไปโดนกระทะ ขอบก็จะกรอบ ตรงกลางก็จะเหนียว นุ่ม หอมใบเตย เพราะทำมาจากแป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียวตราช้างสามเศียร ซึ่งเป็นแป้งที่มีคุณภาพ เหมาะในการทำขนม ไม่ว่าจะเป็นของทอด ของนึ่ง หรือว่าจะต้ม ก็สามารถทำขนมออกมาอร่อยได้ทุกอย่างเลย อย่าใจร้อนนะครับ เวลาทอด เราต้องค่อยๆทอด จนผิวด้านข้างเนี่ยมีสีเหลืองทองลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นก็จัดเสิร์ฟ แป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียวตราช้างสามเศียร ทำง่าย อร่อย ทำกินก็ได้ ทำขายก็เยี่ยม